เออ เดี๋ยวแล้วเราเจออะไรเนี่ย เปิดแสงแป๊บ
เปิดเลยมืดจัด
อ๋อมาแล้วมา
แบบนี้มืดจัด
แล้ว ร้านจุดไหนอะ
มันคืออะไรที่เนี่ยรู้ปะแนวแนวเนี้ยที่เนี้ยแนวแนวเนี้ย มันคือที่ไหน อุ้ยนี่รถเรา นี่
เป็นผีอะไรอ่ะ
ก็ต้องมีไฟฉาย วันนี้ภูกับไอ้ทามไม่มาเว้ย
ไอ้ไฟเราเรา
อี พี ที่แล้วแม่งมาสองคนนี้ไม่มาแล้วก็เลยเอาเองมาเนี่ย แล้วกูจะเข้าไปยังไง สวัสดีครับพี่ชายให้ผมเข้าหน่อย ทำไมนอกบ้านดังจังวะ แล้วกูจะเข้ายังไงเนี่ย เอ็งเรียกเข้ามาได้ไหม
มาเลยเดี๋ยวเราเต้นโชว์เดี๋ยวเราเต้นโชว์เดี๋ยวเราเต้นโชว์
สัมภเวสีที่อยู่ที่ตรงนี้ครับออกมาเลยครับผม อัญเชิญผม นั่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูยังไม่ทันถ่ายนะแป๊บนึงนะ กล้องกูมัวไปหมดแล้ว มีที่นี่มิ่งป่า เป็นป่าเว้ยแล้วบ้านแม่งทิ้งอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ทิ้งดิ เมนอนเมนอนอยู่ปะ
ไหนอะ
เมนอนอยู่ปะ
ดูดู
อ๋อ
ดูดู
ถ้าถ้าเองเข้าได้นี่นี่น่าจะผ่านได้แล้วอ่ะ คือเราหา ที่ที่ไปไม่เป็น ใครก็ได้เปิดประตูให้หน่อยพี่
แล้วก็แกเนี่ยเราว่า ดู ข่าวการตามเรามาตามเรามาผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญป่าเดฟครับป่าเดฟ ผู้เชี่ยวชาญ
มันมีตัวของขึ้นมา
เองเคยล่าท้าผีกับเราแหละผีนางรำ แบบนั้นอะ
ควร ทำตามเลยเหรอไหนอะ ว่าคน
อยากเข้าบ้านหลังนี้ ย่าอยากเข้าที่นี่ พี่ครับ สัมภเวสีวิญญาณที่อยู่ที่อย่างนี้ผมจะเอาตีนนะครับมาเหยียบ ตรงนี้ ถ้าผมเปิดประตูได้ผมจะมาเอามาเหยียบที่อย่างนี้ แล้วก็จะมาถีบผีหน้าด้านอย่างคุณนะครับ ถ้าเองไม่ถ้าคุณแม่ค่ะเอาเอ้ยถ้าคุณแม่ผมเข้า
เรามามา
มันเข้าไม่ได้เว้ย เนี่ยทางหน้าต่างเนี่ยปีนแม่งไม่ได้ ไม่ใช่หน้าต่างดิไม่ไม่มี
กัปตันหายไป
อยู่นี่นี่นี่
ตันไหนอะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเตอร์ติสโชว์โชว์โชว์สแกนดิเมลอนเอาเพลงเมลอนเลยตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ถือ
เอาเลยเต้นเลย
แป๊บโอ้โหเด้งของ ไม้เด้ง แล้วก็เด้งเด้งเราเผยกดเข้าแป๊บ แป๊บ แป๊บแป๊บรอ
ได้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 
แป๊บแป๊บแป๊บ รอหายเด็กแป๊บ
อุ้ย แล้วกูจะเข้ายังไงล่ะ
แล้วมาแล้ว
สแกนเร็ว สแกนเลย สแกนเลยครับพี่น้อง
ไม่ฉายนะ
ฮะ แม่งหาที่เปิดประตูไม่ได้ เชียสแกนเลย สแกนเลยครับ ผีออกมา ไม่มาไม่รู้ สแกนก่อน โอเค พอละ พอละ นาทีต้นๆ แล้วผมจะเข้าไปยังไงพี่ ผีก็ไม่ออกมาเว้ย มานี่ดิ
ใครอยู่ไหนเนี่ย
มานี่ดิผู้เชี่ยวชาญป่าเด็บอะ ผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ ได้อยู่บนบ้านแจก
<laughs> มาขับรถกลับแม่งกลับบ้านเลย <laughs> ขับรถกลับบ้านเลย
เราเราจะเอา
ถ้าหาที่ไขไม่ได้จบข่าว
เอา
มามาตามมาตามมา ไม่เสียงดังจัง มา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  อิงกระตุกนั่นน่ะ ประเด็นนะครับ หากุญแจไม่เจอแล้วกูก็เข้ายังไงก็ไม่รู้ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการทำภารกิจซะด้วยเด ป่า ป่า ป่าโคตรมืดอ่ะ โอ้
เปลี่ยน อ๋อเราตามไฟไปบ้างเราตามไฟไหม
ตามไฟเหรอ นี่มันจะพาเราไปขึ้นที่ไหนอีก สัมภเวสีดวงวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขา จงบอกว่ากุญแจอยู่ไหน เพราะผมอยากจะไปไขบ้านที่นั่น เนี่ย เดี๋ยวถ้าหลงทางนี่แม่งไม่ นี่แม่งเรื่องใหญ่เลยเนี่ย สุดแล้วมั้ง
เลย
สุดยังอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกบ้านหนึ่งเหรอ นี่ไง
แปลว่า
นี่ไง ต้องตามเส้นทาง มัน
ไม่เชี่ยวชาญไหมล่ะ
เหมือนบ้านลับแลเลย เนี่ย มันมีหมู่บ้านเว้ย ใช่หมู่บ้านไหมไม่รู้
เข้าไปยังไง
นี่ไงมีคนพิมพ์ไอ้นี่
มัน
ข้างบน
มัน
ฉันรู้สึกเหมือนถูกเผา เสียงเองก็กระตุกนะ ชิมืดจัดอะจะเข้ายังไงเนี่ยดู ดูดูบรรยากาศภายนอกอย่างเงี้ยเหรอ พี่ครับ ผมถีบประตูนะ ทำไมผมเข้าไปเนี่ย คุกเลยวะเฮ้ยเฮ้ยไฟติด เนี่ยไฟทำไมไฟติดดับดับ
ไหนเข้าไปได้บ้าง
เข้าไม่ได้เลย
อันไหน
แต่ดูแล้วข้างในไฟกระพริบแล้วก็ไม่มันไม่มีอะไรเลยเว้ย
เปลี่ยนแมป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อนอย่าเพิ่งออก เอาเราเองอยู่ไหนแล้วล่ะ บ่าเด็บผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ไม่รู้เลย พี่เดี๋ยวชีวิตจริงนี่ปีนไปแล้ว มีศาลไหมแถวนี้ศาล
อะไรมันมืดมืด
มีศาลไหมศาลพระภูมิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทำไมมันมืดอ่ะ
มันมืดอ่ะนะ
เสียงใครเดินอะเมื่อกี้
เอ็งเอ็งมืดปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยภาพ <laughs> ภาพภาพแดงภาพแดง
กับตันเอ็งมืดปะเอ็งมืด
ไฟดับ
มืดปะเอ็งมืด
มืดดิ มืดตื้อๆเลยเห็นแต่ชื่อเองเนี่ย แล้วเมื่อกี้เห็นป่ะ
ของเราก็มืดอ่ะ
เห็นป่ะไฟกระพริบอะแดงๆอะ
แดงๆอ่ะแล้วมันก็หายไป
เฮ้ยพี่ทำอะไรอะพี่ทำไมเป็นไฟแดงพี่ อ้าว
แล้วชื่อ
เฮ้ยเหี้ย
แล้วกัน
เสียงเสียง แล้วหน้าจอดับเลย มืดตื้อๆเลย เฮ้ย ไอป่าเด้ ไอเตอร์ติดแม่งกูหลุดคำว่าป่าเด็บเฉย
แมป
อ้าวกูขังที่ไหน กูขังที่ไหน
อยู่ในเกม นี่เหรอ
เห็นป่ะเมื่อกี้ มี
เราเราอยู่ในเกมคุณยายแกนนี่เหรอ
ไฟแดงๆเหมือนมีตัวอะไรวาร์ปแล้วเข้าไป มันต้องมีใครที่ไหนหรือมันเป็นโจร โจรลักพาตัวกูมาขัง ไอเมไอเมนอนช่วยดูไลฟ์หน่อยได้ไหม ไม่ช่วยดูไลฟ์หน่อยได้ไหม
อืม
กูจะออกยังไงเนี่ย
ยังไม่ดูอะไร
ไม่ไม่ไม่ แดนเลยแดนแดนแดนเลยเปิดเพลงเมลอน อุ้ยประตูเปิดเอง
อ่าไหนเอ้า
ขอบคุณครับพี่
เจอผีอะไร
ผีปรากฏออกมาตรงหน้าผมเลย ที่นี่ที่ไหน บ้านนั้นผมเข้าไม่ได้
รอรุดรอรุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนที่มันขังอะไรสักอย่างสถานีตำรวจก็ไม่ใช่เว้ย
เรือนจำเรือนจำ
ไอ อี พี ที่แล้วลงฆ่าสัตว์อะ เรือนจำแต่ว่า ไอบ้านหลังเมื่อกี้มันเป็นเหมือนสถาบันอะไรสักอย่าง ใช่สถาบันปะ เนี่ย ที่ขังเต็มเลย เรือนจำเหรอ
มีใคร อยู่ไหมเราปีนเราปีนอยู่เราปีนได้อะ
ปุ่มอะไรแดงๆวะ มึงออกมาเลยนะครับ พวกพวกเองออกมาเลยนะครับวิญญาณทั้งหลาย นี่ไงมีทางไง มืดจัดอะ มืดเกิน เอาเอาเอา
แล้วเกมนี้มันไม่มีพัดลมเลยนะ ไม่มีพัดลม
ออกมาเลยพี่ ออกมาเลย
เออ
ยืนตรงนี้เลย
มืดอะ
อะไรนะ
มืด
เนี่ยกูรอแม่งตรงนี้แหละ สวดมนต์นะโมตัสสะเลย ไอแบบที่ไอภูมันสวด โอ้โหไฟ ทำไมมันแดงๆวะแถวๆเนี้ย เสียงบานดังเกิน
มันเป็นตัว ผีเป็น กลาง ผีละตัว
เอง
กับตันกับตัน
เองช่วยมาตามเรามาหน่อยเพราะว่ามันมืด
ผีละตัว
เนี่ยเราเราได้เปิดไฟฉายไหมทำไมมันดู ทำไมไฟฉายแล้วมันไม่ติด
เอาตัวอะไร
นี่กูมาที่ไหนเนี่ย
ตัวอะไร
เปิดมาเปิดให้ผมเข้าไป ผมจะเข้าไปเต้นรำในนั้น นะครับ นี่ เดี๋ยวต้องปิดประตูมานี่ฮะเลยนั่นน่ะ เออ
กับตันปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟ ปิดไฟนอนนี่ไง เดี๋ยวเรามาล่าผีนะเว้ย ปิดไม่ได้ เดี๋ยวแม่งมีอะไรเข้ามาแม่ง แม่งแบบ อธิบายไม่ถูกเลย สองคนนะเนี่ยไม่รู้จะเอารอดหรือเปล่า
เดินไปเรื่อยๆเลยแหละ
มีขวดอะไรวะ กูปาขวดแม่งร่วงเลย ใครเอากูมาขังเนี่ย วิญญาณปีศาจเหรอ สัมภเวสีหรือไง มันจะมาจับได้เหรอวะ เชี่ยกูยังไม่รู้เลยใครจับ
มาตรงนี้
เช็ดเข้ มาไง
คืออะไรเนี่ย
มีห้องลับอ่ะ โคตรอนาถเลยในการตามหา
มันมันจะให้เราทำแกอยากรู้แบบนี้
ไม่รู้ตอนนั้นมันบอกแล้ว เสร็จแล้วหน้าจอดับแล้วก็ให้มาโผล่ที่นี่ก็งง เนี่ย ต้องหารอบๆเว้ย เนี่ยแถวๆเนี่ยหรือต้องไปปิดสวิตช์เปิดสวิตช์
อะไรอะ
นี่ไงนี่ไงเปิดประตู เนี่ย
ไหนไหนอะ
ไปพร้อมมาเชิญ แม่งมืดจัดเรื่องของเรื่องแม่งโคตรมืด
ไม่ ไม่อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ นี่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 เห็นชื่อแล้วปะเออมา
ไหนอะ
ตามมาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันบอกไม่เล่นแต่ว่ามัน เนี่ยเข้ามา แม่งมีสวิตช์
เออเลิก
เปิด เปิดให้ดวงวิญญาณออกมา อ้าวแล้วกูจะไปรู้ไหมว่าทำยังไง
แกคุณแจคุณแจไปหากุญแจไปละ
แม่งทุบเครื่องพังเลย
ว่าหากุญแจดิ
นี่ไง มันให้ไฟมันเปิดหรือเปล่า หรือหรือหรือเปล่าวะ เนี่ยเข้าไม่ได้ แถวแถวเนี้ยเนี่ยแหละ น่าจะเปิดได้มั้ง เปิดไม่ได้แล้วจะล็อกหาอะไรเนี่ย
น่าจะต้องหาห้องที่มันเปิดอ่ะ
ต้องไปหาไอ้นี่ไง ไอ้นี่ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเกี่ยวเหรอกับห้องที่เปิด
ห้องที่เปิดมันเข้าไปได้ไง
อืม นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ เฮ้ย
ไหนอะอยู่ไหน
อ๋อ เอ็งเข้ามาแล้วไม่ปิดประตูเอง ไอ้บักผีเอ้ย ออกมาเลย ระหว่างที่ผมเดินในบันได คุณทำอะไรเนี่ย ผมงงผมงงไปหมดแล้ว เนี่ยไง ใครวะ
น้อง
อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มา
เอาเปิดได้ ทางนี้เข้าไม่ได้ แต่กูก็อยากเข้า แต่กระโดดไม่ได้ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง <coughs> แป๊บนึงนะ อ๋อ ไม่ต้องแล้วแหละ เหมือนเรือนจำเลย
เปิด
ในป่าไง แล้วก็โดนจับมาแบบโง่ๆ
เปิดไว้ ไม่มีไม่มี
ช่วยกันหาเลยนะครับ สองคน อี พี นี้ ไปข้างล่างไป ข้างล่าง มีผีโผล่มาสักตัวหน่อยดิ อยากเจอ jump scare ว่ะ ใช่ไหม อยากโดนปะ เอ็งอยากโดนปะ
ไม่อยากไม่อยาก
มันต้องมาเลยครับ มันต้องมาครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไอ้หนู เย็นๆ ไอ้หนู ไปไหน มีหนู มันมีหนูเดินไปเมื่อกี้
มันเรียกว่าตัวไหนตัวสี
สัมภเวสีดวงวิญญาณเจ้าบ่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่ที่นี้ คุณมีอะไรที่จะทำให้ผมตกใจได้บ้าง ในเกมนี้นอกจากมึนมึนมึนงงงๆอู้เปิดไม่ได้ กูจะลงไปข้างล่างไง
โง่ ได้ปะ
นี่ไง ต้องหาในห้องเป้าว่ามันมีของอะไรบางอย่าง
เราเปิดเรากดดันมานี่เราเปิดประตูแล้ว
เอาเปิดได้เหรอ
เนี่ย
<coughs>
ปุ่มเรากดเรากดปุ่ม
อ๋อเออได้เห็นสวิตช์ได้กดเลย
กดปุ่ม
อ้าวนี่ไง เนี่ย เนี่ย มันต้องกดตรงนี้ นึกว่าต้องไปตามหาข้างล่าง มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ไม่มี
มันส่ง
โคตรมืดอะ แล้วก็ต้องหาอีก
มืดจัง
เดี๋ยวชนชนด้วยว่ามันเปิดได้หรือเปล่า ชนแม่งเลยทุกอัน jump scare มาโดยดี เกมผมต้องการ jump scare jump scare หน่อย ยังไม่รู้เลยใครพาเรามาที่นี่ เอาเองอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง เดินไปไหนนะ
<laughs> มึนละกู นี่นี่นี่มันลงไปข้างล่างได้ ใช่ป่ะหรือหรืออีกทาง มีอีกทาง โอ้ย จะไอก็เอาเอาเอา ใจเย็นเย็นพี่ใจเย็นเย็นเดี๋ยวผมตายเอานะ ใจ <laughs> ใจเย็นพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายอย่าบันเทิง อย่าแกล้งกันใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก็ได้ อย่าทำให้มันร่วงแบบนี้
กัปตันเรารีบกลับบ้านเถอะ ไปไป
จริงๆนะ
แล้วเรา
ถ้าในชีวิตจริงกูขับรถอันนั้นออก ออกกลับบ้านเลย แม่งชีวิตจริงแม่งโคตรเสี่ยงอะ
รู้ว่า วัดมาที่ไหน
ตกมาตะ มันบอกมันจะให้เราออกหรือไง แล้วใครลักมาตัวเรามา แล้วผีอะ วิญญาณอะ วิญญาณอะไรก็ได้โผล่มาตัวดำๆตัวขาวๆ ตัวเรนโบว์ก็ได้ ได้หมดอะออกมาให้หมด
ว่าเองน่าจะตัวไปนะ
อะไรนะ
เองน่าจะตัว
ตัวอะไร
เองอะตัว
อะไรนะพูดชัดๆดิ
เองอะน้ำหนักเยอะก็เลย นี่มานี่
น้ำหนักเยอะมันก็เลยพังออกมาโอ้โห อนาถจัดอะ <laughs> ชีวิตจริงชีวิตจริงชีวิตจริงเอง
เหรอ
น้ำหนักเท่าไหร่ ชีวิตจริงเราน้ำหนักสามสิบ
ไป
กว่าๆนี่แหละ ทางซ้ายขวา ขวาไม่มีเป็นเงากูก็มึนอีกแล้วมึนตึบเลย ข้างหลังเปิดไม่ได้ ถีบเลย ถีบไม่ได้ก็ไปไปหา หาอะไรต่อกันแหละโตแล้ว นี่วะ ลำเขมรหน่อยเตอเตอ
ไม่มีให้เป็นสวิตช์เหรอเนี่ย
มันมีสวิตช์หรือเปล่าวะตรงนั้นอ่ะเอ็งหายังมีสวิตช์หรือเปล่า <coughs> โผล่มาหน่อยดิเงาดำๆอ่ะ
ไม่มีสวิตช์เหรอ เออเข้าไม่ได้อ่ะ
โอ้ย ไอ้บังหาเอ้ย ช่วยบอกก็ได้อ่ะ ว่ามันต้องไปตรงไหนอ่ะ ไม่งั้นหาไม่เจอ ใช่ปะ
ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี เปิดดิเปิดดิ
เฮ้ย ใครเคาะประตู
เปิดดิโอเค แค่นี้ ตามเปลี่ยนแบบดีมะ
ยังยังหาเบาะแส อยากรู้อยากเห็นเว้ยอยากเจอผีก็ไม่ได้เจอ เตอบอกกูไม่น่ามาเลย พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายผมขอ ให้ผมไปตรงนี้ได้ไหม
อ่ะแล้วเม เมนอนออกไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเราเห็นไม่อยู่แล้วอ่ะ
จริงๆเราจะให้เมเมนอนมันไม่ได้ มาล่าล่ากี่พีละสามละ อันนี้รอบที่สี่ แต่น่าจะให้มันดูนะ แบบแบบไม่ต้องล่าไอ้น้องไทม์ก็ไม่ได้มาไอภูด้วย
ไปไหนอ่ะ
ตั้งแต่ อี พีที่แล้วอะ
ว่าทำอะไรดีนะ เอาเรามีแมปผีอันนึงอ่ะแต่มันไม่ได้น่ากลัวมากแต่มัน เอา obby ป่ะล่ะไป obby ใสๆ
ป๊อปปี้
เอาปะ
เดี๋ยวจะจบแค่นี้
เอาไหมล่ะ
ผีก็ไม่ได้เจออย่างวะ เนี่ยแล้วก็ต้องมาแล้วก็ต้องมาเสียเวลาทำภารกิจเปิดเอ้ยคุณเจตื้อคุณเจ
เสียเวลา
พูดไม่ทันขาดคำเจอคุณเจ ไม่ไปขายตรงนั้นไม่ไปขายตรงนู้นหรือเปล่า
เราก็จะเจอผีอะต่อไปอะ
รอบหน้าเจอผีนะครับผม
หลังจากนี้
มาเลยครับผม
โอ้
มาเลยครับ
เวลาก้มหน้า ตกตัวผี
กูไม่กลัว ทำไม ออกมาก็ออกมาเลย นี่ปะ
ล็อกยัง
นี่ปะไอที่เราไปอ้าวเดี๋ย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 วคอมกู นี่นี่
ไม่เปิดอ่ะ
จำได้ปะตรงที่เราไปอ่ะไอที่มันเป็น เดี๋ยวขอคิดอีกที ขอคิดใหม่ออกไปก่อนตรงเนี้ย มันเป็นตรงไหน เอาว้าวุ่นเลย นี่ปะ
เหรอ
ไม่ใช่ ตอนไหนอ่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้ป่ะ
เออเออใช่ห้องนั่นอะ
โอ้ปัญญาอ่อนเลยไม่ใช่
ตรงนี้
อ๋อนี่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 
ตรงนี้ป่ะ
เนี่ยแหละตรงนี้แหละ
เปิดยังวะ
ใช่ป่ะ ถ้าไม่ใช่
ไม่อ่ะมันยังไม่
กุญแจ โอ้ใช้กุญแจไปก็โง่ละ คิดได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณ ถ่ายตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเจมันนะ
เออเนี่ยปิดแชท ปิดแชทไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวนี่ กุญแจนี่คือต้องไปไขห้องอะไรสักนั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเปลี่ยนไอ้นี่ เป็นภาษาอังกฤษไม่งั้นเดี๋ยวมันไปกดแชทถ้ากดสองอะ ในคีในคอมอะนะ
เราเรา เรา ไม่ได้มีเมาส์ก็เลยเดี๋ยวเล่นในโทรศัพท์ไปก่อน เราโหลด Roblox ใน
มันมันต้องเป็นห้องไหนสักที่หนึ่งอะ
คอม
ที่มันต้องไขได้อะ ไปเปิดแต่ละห้องนู้นแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอ๋อไม่ใช่นึกว่าใครเดินผ่าน อยู่ไหนวะ ไฟทีเดียวดับๆไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยไงวะที่เนี่ย พี่ครับปรากฏมาหน่อยครับผีครับ
เราอยาก
นี่น้ำมันน้ำมันงูในแบบแมปลางตาย
อยากเรียนไหม
ภาษาอังกฤษเลยนะเดดเดดเลียวเดดเดดเลียวเดดเลียวยังไงวะ
เดี๋ยวเรามีแบบหนึ่งเอาเอาบี้กันไหมล่ะ
อ่ะไปจบไม่อยากขายแล้ว เกม
ไป จอยตามเรามานะ
ไป ไอ อี พี หน้า นะครับไม่เจอผีสักตัว
แล้วเอง
มาละ